ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP แปดร้อยสี่สิบ ชุด วันที่ แปด กันยายน หวนรำลึก ยี่สิบสาม ปีที่หลวงปู่สวงละสังขาร กับเฮียกวงเพื่อนรักเฮียบิ๊กเท่า การได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นเป็นเพราะบุญที่เคยร่วมกัน เช่นเดียวกับศัตรูเป็นเจ้ากรรมนายเวร ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาจากเหตุที่เบียดเบียนกันหรือก่อบาปร่วมกัน ชีวิตคนเราจะดีได้ด้วยบุญทานบารมีทำดีต่อกัน เอื้อเฟื้อแบ่งปัน ยิ่งให้ยิ่งได้ ผมเองมีความเชื่อเช่นนี้ เหมือนกับเหตุการณ์ที่ทางช่องได้นำมาเสนอในคลิปนี้ เป็นเรื่องราวของเพื่อนรักคู่หนึ่ง แม้ว่าปัจจุบันนี้จะอยู่ห่างไกลกันแต่ยามใดที่เพื่อนทุกข์ยากก็ไม่เคยทอดทิ้งซึ่งกันและกันเลย นั่นก็คือเฮียบิ๊กเท่าและเฮียกวง ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่ เฮียบิ๊กเท่าเป็นคนที่ได้พบเจอกับหลวงปู่สวงก่อน เมื่อเฮียบิ๊กเท่าเกิดความศรัทธาในตัวหลวงปู่สวง เห็นว่าหลวงปู่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และถือว่าเป็นพระเกจิที่เก่งองค์หนึ่งทีเดียว จึงคิดถึงเฮียกวง อยากจะให้เพื่อนได้พบเจอได้กราบพระเกจิที่ดีมีญาณบารมีที่สูง จึงได้ชักชวนเฮียกวงไปกราบหลวงปู่กัน แค่ครั้งแรกที่ไป หลวงปู่ก็แสดงอภินิหารให้เฮียกวงได้เห็นแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เฮียกวงได้เจอและเกิดความศรัทธาหลวงปู่สวงนับจากบัดนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ เรามารับฟังเรื่องราวจากเฮียกวงกันเลยครับ เฮียกวงกับเอ่อเฮียบิ๊กเท่าในใครเจอก่อนนะหลวงปู่
บางเฮียเท่าเจอก่อนครับ
อ๋อเฮียบิ๊กเท่าไปเจอก่อนเหรอ
ครับผมผมมามามาเที่ยวหาแกเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
มันมันเมื่อ ช่วงนั้นมันก็สามสิบกว่าปีแล้ว
เหรอ
ครับ
อืม อ๋อแล้วเฮียบิ๊กเท่าก็ชวนไปหาหลวงปู่
ครับครับแต่บอกว่าพระองค์นี้น่าจะสำเร็จ
อ่า ครับ
ผมก็ไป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 กราบท่าน
ครับ
ว่า
อืม
เจอหลวงปู่สวงใหม่ๆผมยังว่าเหมือนจี้กงเหมือนผีบ้าเหมือนพระบ้าเพราะว่า
<laughs> ใช่
แกทำทำตัวแบบว่า ไม่ให้ใครสนใจอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ไม่อยากคือแกอยากสันโดษอย่างเงี้ยถ้าใครไปรำคาญเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปกราบเกิดแกก็พูดภาษาเขมร
ครับ
แล้วก็จะมีไทยบ้านอะไรชาวบ้านแถวนั้นก็ก็ช่วยแปลอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
อืม
แปลแล้วก็ หลวงปู่ก็ใช้ให้ผมไปหาบน้ำแล้วก็ชาวชาวบ้านก็แปลเป็นไทยให้เราไปหาบอะนะ
เหรอ
อ่าเราก็ไปก็ก็บอกให้ไป <laughs> ก็ไปแล้วก็ ง่ายๆไม่คิดมาก ก็เป็นบ่อน้ำโบราณแบบตามเถียงนาเนาะ
เหรอแล้วเอาหาบหาบมาเพื่ออะไรอ่ะ
ครับ ก็เพื่อให้หลวงปู่สรงน้ำไงให้
อ๋อ
หลวงปู่อาบน้ำเนี่ย
อ๋อตักน้ำมาเอามาใส่ตุ่มเลย
ใส่ปี๊บแบบปี๊บปี๊บสี่เหลี่ยมปี๊บน้ำมันพืชอย่างเงี้ยนะแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
ทำเป็นไม้แล้วก็ผูกเชือกแล้วก็ใช้หาบหาบผมก็หาบไม่เป็นก็หาบเซไปเซมาเพราะ ระยะทางก็ประมาณสัก
<laughs>
ป้ายรถเมล์หนึ่งได้อะนะ
โอ้โห ป้ายรถเมล์หนึ่งเลยเหรอ
ครับครับ
โอ้โหอืม
แต่ผมก็ไม่เอาเยอะเอาเอาครึ่งปี๊บสองข้างก็หาบเซไปเซมาก็
เออเออ
เอามาให้ท่านท่านก็ก็บอกให้เทใส่โอ่ง แล้วท่านก็
อ่าฮะ
ขอ จีวงจีวรอะไรส่งน้ำต่อหน้าลูกศิษย์ที่มีผู้หญิงมาด้วย
เหรอท่านถอดหมดเลยเหรอ
ถอดหมดเลย
เหรอ แต่ว่าคงชาวบ้านที่นั่นเขาเห็นคงจะเป็นเรื่องปกติชินมาแล้วใช่ไหม
ปกติอ่ะเขาเพิ่งปล่อยวางแล้วอ่ะเหมือนใครไปถวายอะไรท่านก็โยนให้ชาวบ้านเลยนะ
อืม อื
แต่จะท่านจะไม่เก็บอาหารบางทีหลายๆวันฉันทีหนึ่งอ่ะ
ม เออ
ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดอะ
อืม
ก็ต้องฉันกี่มื้ออย่างเงี้ย
แล้วหลวงปู่หลวงปู่เออชี้บอกหาเฮียกวงเลยเหรอว่าให้เฮียกวงเนี่ยไปตักน้ำ
ข้าวข้าวก็ชี้ชี้โอ้มันมีตั้งเกือบสิบคนก็ชี้หาผมคนเดียวอ่ะ
เหรอ
ครับ
โอ
เหมือนกับ้ให้ ผม มาใช้หนี้อะไรเพราะว่าผมก็ตักน้ำเสร็จแล้วผมก็ได้อาบน้ำให้ให้กับพ่อกับแม่ที่ป่วยนะ
เหรออ๋อ
พาท่านไปอาบน้ำในห้องนุ่งห้องน้ำอย่างเงี้ย
อ๋องั้นไปกับพ่อกับแม่ที่ป่วยด้วยเหรอ
ไม่คือคือ ได้อาบน้ำหลวงปู่สงฆ์แล้วพ่อแม่ผมป่วยผมก็ได้ไปมาปฏิบัติพ่อแม่มา พาไปอาบน้ำอะไรฝักฝักบัวอะไรมันอาบอาบน้ำให้ลูกอย่างเงี้ยอาบน้ำให้พ่อแม่เงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าพ่อแม่แก่แล้วก็ป่วยก็ติดเตียงเราก็ต้องดูแลอย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องต้องสมัยก่อนนู้นก็ติดเตียงแล้วเหรอพ่อแม่
ไม่ ที่ที่อาบน้ำให้ไอ้ไอ้ตังน้ำหลวงปู่สวงแล้วก็เว้นมาอีกยี่สิบปีถึงจะถึงจะได้ปฏิบัติพ่อแม่ไง
อ๋อ อ๋ออืม
เหมือนกับเราเป็นเป็นในในว่าเราต้องต้องทำให้พ่อแม่อย่างเงี้ยอาบน้ำให้พระอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหมือนแกหลวงปู่รู้ล่วงหน้าแล้วใช่ไหม
แกแกก็รู้อ่ะที่ที่ผม
อืม
ดูดูหุ้นสำเร็จอ่ะสำเร็จคือจะไม่ยึดติดยึดติดอะไร พวกทรัพย์สินเงินทองอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม อืม
เพราะว่าพระที่ทุกวันนี้คือเราไม่เคยเห็นพระที่ปฏิเสธเงินอ่ะนะผมผมไม่เคยเจอเลย
ใช่
เออมีเท่าไหร่เขาเอาหมดอ่ะ
อืม แล้วแล้วเคยเออเฮียกวงเคยได้โชคได้ลาภจากหลวงปู่ไหม
ก็แกบอกว่าตอน เอาปี๊บเทใส่โอ่งอะไรแกก็พูดเป็นภาษาเขมรว่าอาบน้ำสิบสาม
หือ
ไอ้ตุ่มอย่างเงี้ยเราก็ไม่ฟังไม่ออกชาวบ้านเขาไปพูดกันเพราะช่วงนั้นผมไม่ได้เล่นหวยไง
เหรอ เออ
ผมไม่ได้สนใจไงเขาคนที่เขาเล่นเขาก็จะสนใจแล้วเราไป
อืม
กราบเฉยๆอย่างเงี้ยกราบโดยโดยไม่ได้สนใจเลยเพราะช่วงนั้นหลวงปู่สวงแกก็
อืม
ยังไม่ได้ดังอะนะ
ใช่ฮะ
อ่า
อืม
ก็ลูกศิษย์ก็รู้รู้ดังแบบเงียบๆรู้กันไม่เยอะไงไม่โซเชียล
อืม
ยังไม่มีเลยแต่ก่อนยังไม่มีอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์เลย
ใช่ใช่
ครับยี่สิบกว่าปีก่อนยังไม่มี
อืม อืม
เพราะว่าลูกผมยังเล็กๆอยู่เลย เกือบสามสิบปีไม่ยี่สิบปีอ่ะ
เออ เออ
เพราะว่าลูกผมมันขึ้นเรียนปหนึ่งปสองไงตอนนี้มันคนโตก็สามสิบสี่สามสิบห้าแล้วอ่ะ
<laughs>
คนโตเกิดปีสามหนึ่งแล้วคนรองเกิดสามสองเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจ
<laughs> เหรอ อื มอืม
แล้วก็มาก็กลับศรีเกษผมก็กลับกรุงเทพผมก็คือไม่ได้สนใจอะนะ
อ๋อแล้วเฮียกวงเป็นคนกรุงเทพเหรอฮะ
ครับผมกรุงเทพคนแถวท่าเรือคลองเตยเดี๋ยวนี้เป็นโรงแรมชูวิทย์อ่ะแต่ก่อนผมปลูกบ้านเช่าที่ปลูกบ้านอยู่นั่นน่ะโรงแรมชูวิทย์
อ๋อ เหรอ
ชูวิทย์ซอยยี่สิบสี่
เออ อื
พอเฮียเท่าไปกรุงเทพก็ไปเจอกันที่โรงงานก็คบหาสมาคมกันเรื่อยๆครับ
ม เหรอ เออแล้วตอนนี้เฮียกวงอยู่กับเฮียเฮียบิ๊กเท่าเหรอ
ครับครับมามามาอยู่ช่วยแกไง
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้แกก็ไม่มีใครละ
อืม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 ดีดีดี
ก็ ช่วยดูแลแทนแกเวลาแกไปธุระ
อืม
ข้างนอกเพราะแกไม่ค่อยได้อยู่ติดบริษัท
อืม
แกเห็นแกวันสองวันแกก็หายไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เจออีกวันหนึ่งก็หายไปแล้ว
เหรออืม
ครับ แกก็ไปพักผ่อนสมองอะไรแกไปทำการค้าแกอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ แล้วตลอดเวลาเนี่ยวันนี้เออเดือนหน้าเนี่ยวันที่แปดจะครบรอบที่หลวงปู่ละสังขารยี่สิบสามปีเนี่ยเออเฮียปวงเฮียกวงคิด เออคิดยังไงบ้างกับที่วันเวลาที่ผ่านไปที่เราขาดหายหลวงปู่สวงเนี่ย
ปกตินะก็เหมือนกับหลวงปู่ยังอยู่อ่ะก็ผมไปไปไปกราบไปล่อเลื่อนอะไรก็เห็นเส้นผมเล็บหรือยังงอกตามปกติเลย
ใช่ใช่ใช่
ดูดูเหมือนคนแก่นอนหลับมันไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนไอ้พระสงฆ์องค์อื่นที่ว่าแห้งดำเป็นปีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่แกแกแกเหมือนแกนอนหลับไปแกยังยังอยู่กับเราเนี่ย
เออ เออผมก็ยังแปลก
เพราะ ครับเหมือนแกยังอยู่ ก็ก็ยังกราบไหว้ด้วยด้วยด้วยใจศรัทธาไม่มีอคติอะไรเพราะตอนนั้น
อืม
เราก็ยังเป็นวัยรุ่นเราก็ยังยังเออเคยดูหนังอรหันต์จี้กงนะ
อืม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 
ผมก็บอกนะแกก็เหมือนอรหันต์จี้กงนะทำตัวแบบว่าไม่ให้ใครเป็นจุดสนใจอะนะ
ใช่ใช่ อืม
เป็นแบบลักษณะไม่ให้ใครยุ่งกับแก
อืม อืม ก็ยังมีหนังสือพิมพ์จีนก็ลงว่าจี้กงเมืองไทยเลย
ใช่ใช่เพราะว่าแกการปฏิบัติแกเหมือนจี้กงไงเพราะจริงๆแกไม่ใช่
เออใช่ อืม
แกไม่ได้ห่มเหลืองไม่ได้ห่มขาวเป็นเป็นเป็น
อืม
ดาบสเหมือนกับฤาษีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แกก็บอกแกเป็นฤาษีเนี่ยสวงที่คนไทยตั้งให้แกนะชาวบ้านคนไทยบอกตั้งให้แกถามแกชื่ออะไรมาจากไหนแกแกไม่ตอบแกแกใส่หัวไม่รู้ไม่รู้
อืม อืม อืม
เหมือนแกไม่รับรู้อดีตอ่ะ
อืม
แกรู้แต่ปัจจุบันนะปัจจุบันนี้เท่านั้นนะอนาคตแกก็ไม่สนใจ ก็เหมือนแกเสียสื่อที่ลงในหนังสือแกแก ไอเสียไปตั้งกี่ชั่วโมงชั่วโมงโรงพยาบาล บอกว่าแกเสียแต่ลูกศิษย์ก็บอกใกล้ชิดว่าแกเพิ่งจะเสียไปนะ
อืมใช่
อ่าแต่หมอบอกว่าในลักษณะผิวหนังมันแห้งขนาดนี้มันต้องไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงเพราะหมอก็เรียนมา
อืม
แต่ชาวบ้านก็ว่าเพิ่งเสียอะไรพวกเนี้ย
แล้วถ้าหากว่าสมมุติว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ยเฮียกวงคิดว่าอยากจะให้หลวงปู่ยังแบบว่ายังอยู่กับเราอยู่ตลอดไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็เหมือนเฮียเท่าตอนตอนแกไปไปเหนือพาผมไปเหนือเมื่อหกปีหกสามอะ
และ อืม
ไปศรีสัชนาลัยอะนะอุทยาน
เออ
มันมีสินแสคนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกหมอก็คือหมอดูเป็นทำเจ้าพิธีเหมือนพราหมณ์อย่างเงี้ยนะ
อืม
แกบอกเห็นหลวงปู่สวงอยู่ในร่างของเฮียเท่าอ่ะแกถึงมาทักเฮียเท่ามาอะไรพวกนี้แล้วก็ช่วยเหลือเฮียเท่าทุกอย่าง
เหรอ
ผมไปด้วยกันเฮียเท่าแกไม่สนใจผมเลยนะ
อืม
เชื่ออาจารย์ไก่อ่ะ แกบอกว่าเห็นกับตาเพราะแกเหมือนกับแกเป็นสินแสเงี้ยถ้าเป็นคนจีนเรียกสินแส
เหรอ อืม
ถ้าเป็นคนไทยก็เรียกหมอหมอดูหรือพระหรือคนทำพราหมณ์อะไรพวกนี้นะ
เออเออเจ้า
ทำพิธีกรรมอะไรทางศาสนาเนี่ย
เป็น เป็นเจ้าพิธีอืม
ใช่ใช่ใช่แกไปเอาน้ำไปให้กับบรรพบุรุษ
อืม
ทางสุโขทัยอะไรเนี่ยกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้นะให้น้ำเป็นพยานอย่างเงี้ยตอนกรวดน้ำเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
เอาน้ำเป็นหลักฐานพยานว่าได้ได้มาทำบุญได้มาสักการะไหว้ สถานที่แห่งนี้แกก็บอกเห็นเห็นหลวงปู่สวงอยู่ในร่างเนี่ยเท่าคือคือเป็นเงาอ่ะ
เหรอ
อ่าเป็นเงาอ่ะแล้วหลวงปู่สวงแก ลำบากนะไปลูกโดนลูกเมียทำรัฐประหารนะ
อืม
แกก็มีแต่เพื่อนฝูงช่วยกันนะช่วยแกโดยไม่หวังผลประโยชน์นะคือให้ยืมเงินโดยไม่มีดอกเบี้ยไม่มีสัญญาสัญญานะสามสี่คนเนี่ย
เออ
มันมีที่ไหนคนอย่างเงี้ยให้แม่งยืมเงินทิ้งเป็นล้านห้าสองล้านโดยไม่มีสัญญา มันหาไม่มีนะผมไม่เคยเจอนะเพื่อนช่วยแกตอนที่แกแกออกจากทางครอบครัวแกเนี่ยนะแกลำบากนะ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมอืม
นี่ผมเห็นกับตาว่ามีเพื่อนที่ช่วยแกโดยที่ว่าไม่มีหวังประโยชน์อะสามสี่คนคือมีเมื่อไหร่ก็มาให้โดยไม่มีดอกเบี้ยไม่มีสัญญาอะไรเงี้ยมันหาที่ไหนมีอ่ะ ช่วยกันแบบใจถึงใจกันอย่างเงี้ย
เออ อืม
อ่า
อืมสุดยอดเลยนะเนี่ย
อืมเพราะว่าตอนเนี้ยเต้าอยู่แกก็เต้าก็ได้อุ้มหลวงปู่สวงอะไรพวกนี้เห็นไหมแกถ่ายรูปไว้อ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วแกก็เรียกลูกศิษย์มาหาเนี่ยเท่าที่ที่ร้านเบสเบสดากอนรถ ลูกศิษย์ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแกก็ชี้บอกทางให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยหลวงปู่สวงอ่ะ มันจะมีวิกเอ็มสี่เก้าหกหน้าหักหน้าโง่อะ
อืม อืม
เก่าๆอะไรเนี่ย
อืม
พาไปมาก็ถือว่าแกเป็นของจริงอ่ะนะไม่ไม่ได้โกหกอะไรเพราะว่า
ใช่ อืมใช่ใช่
ถ้าคือของของเทียมมันไม่ได้มันจะไม่เป็นอมตะนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าของของจริงขนาดต่างประเทศอะไรพวกนี้เขาว่าพวกนี้เขาจะเสิร์ฟกัน ถึง เกิดที่ไหนอะไรพวกนี้เลยนะก็เสิร์ฟไม่เจอกันนะ
อืม อืม
เสิร์ฟรู้แต่ว่าแกอยู่อยู่เมืองไทยในศรีสะเกษเนี่ยนะ
เออ
ครับ
เออ
ทางทางวังเขาก็มาเปลี่ยนพระพระตุงพระไตรเนี่ย
ใช่ใช่ หลวงปู่สวงท่านสามารถล่วงรู้อนาคต จากครั้งแรกที่เฮียกวงมาพบกับหลวงปู่ หลวงปู่สั่งให้เฮียกวงอาบน้ำมาให้ปู่อาบ และให้เฮียกวงอาบ นั่นคือเฮียกวงจะต้องปรนนิบัติแม่ที่แก่ชรา โดยการอาบน้ำเช็ดถูให้ท่าน จนกระทั่งท่านหมดอายุไข ตราบจนถึงทุกวันนี้ ที่วันเวลาผ่านพ้นไป ยี่สิบสาม ปี แต่ในใจของเฮียกวงยังคงมีแต่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อีลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ